เวลาเล่นนะคะ เริ่มแรกต้องเอามือทาบก่อน ซึ่งบอกก่อนว่าการดูดวงลายมือเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่จะดูเรื่องความรักกัน แต่ละนิ้วเนี่ยเป็นหัวข้อที่ต่างกัน อันนี้คือสถานะของเราว่าเออเราจะโสด เราจะแต่งงาน เราจะหย่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าหัวข้อแต่ละอันเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ วิธีการเล่นเนี่ยก็คือเราลองเป็นแม่หมออ่ะเดี๋ยวเรียกเพื่อนอยากดูดวงก่อน เพื่อนอยากดูดวงเนี่ย
เอออยากดูครับช่วงนี้อยากปรึกษาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคอยากปรึกษาใช่ไหมคะ ต้องตั้งจิตให้มั่นนะคะ เวลาจะเล่นอันนี้ แล้วก็หลับตา แล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดว่า เล่นอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวแม่หมอตกใจใช่อันนี้ไม่ควรเล่นอันนี้ไม่ควรเล่น
หมอกระเจิงได้ เดี๋ยวหมอจะขีดไปเรื่อยๆ แล้วถ้าอยากหยุดเมื่อไหร่บอกเริ่มค่ะ หยุดหยุดยัง
พี่ยังไม่อยากหยุด หยุด
โอเคคำเตือนนะคะเวลาจะเล่นใหญ่เพื่อนตั้งจิตนานเดี๋ยวอาจจะสมาธิลึกเกินอ่ะพอเราขีดปุ๊บเราได้สามสิบเจ็ดครั้งเราก็นับนับไปแบบอ่ะหนึ่งสองสาม
อ๋อ
มาจะบกสามเจ็ดอ่ะโสดสถานะโสดนะคะ
ไอหมอ
เราก็ทำอย่างเงี้ยให้ครบห้านิ้ว แต่วิธีการเล่นของบางคนก็จะไม่เหมือนกัน สมมติเมื่อกี้ได้สามเจ็ดตกที่โสดก็กากบาททิ้ง เล่นใหม่จนกว่านิ้วเนี้ยจะเหลืออันสุดท้าย
คือมันมีวิธีนับสองวิธีแบบตัดออกหรือเลือก
ใช่
choice นั้นเลยแต่อันนี้เราเล่นแบบเลือก
ใช่
choice นั้น
ใช่
มามามาอ่ะแล้วโสดแล้วจะมีลูกได้ไงอ่ะ
เอ้า
อ้าว
ซิงเกิลแดน
อ๋อเออว่ะพี่ปีนพี่ปีนทำได้เลยนี่หว่า
เออ
เออไอ
สรุปแล้วนะคะพี่มาร์ชจะเป็นคนรวยนะคะในอนาคต แล้วก็จะมีรถเบนซ์ของตัวเอง มีบ้านเป็นคฤหาสน์แต่ว่าปลูกอยู่กลางทุ่งนานะคะ แล้วก็มีลูกสามคนเนี่ยจะเป็นลูกหมาหรือลูกอะไรไม่รู้เพราะว่าสถานะพี่มาร์ชจะโสดนะคะ
อ่า น่ารักดีน่ารักดีเกมนี้ก็ไปดูกันได้ไปลองดูพี่นึกออกแล้วพี่เคยเล่น
ใช่ เห็นไหม
พี่เคยเล่นสมัยนี่สมัยพี่เรียนสามเอ่อสามเสนเป็นสห
อ่ามีเพื่อนผู้หญิง
แล้วผู้หญิงเขาจะเล่นกัน
ก็คือจีบคนที่เป็นแม่หมอใช่ไหม
ใช่